อืมไม่ถามจริงเถอะ
ค่ะ
เปิ้ลอยู่วงการนี้มากี่ปีแล้ว
โอ้โห กี่ปีแล้วคะคุณแม่ก็ตั้งแต่เป็นแม็กซิมอะจะถามว่าจริง ๆ แล้วเข้าวงการตั้งแต่ก่อนแม็กซิมเริ่มแรกเลยดีกว่าจะบอกว่าเปิ้ลไปอยู่กับโมเดลลิ่งหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเผอิญว่าไปประกวดเป็น VJ
อืมอืมอืม
VJ เขาเรียกว่า VJ Checker Screen เป็น VJ ในสยามแล้วก็ได้อันดับหนึ่ง
อืมอืม ตอนนั้นดังอยู่ อืมอืมอืม
เผอิญว่าได้อันดับหนึ่งแล้วก็เริ่มเข้าวงการมีถ่ายวงถ่ายแบบ และมาประกวดแม็กซิมนี้ละค่ะ 2009 10 11 12 13 14 15 7 ปี รวมๆกับก่อนหน้านั้นอีกประมาณ 10 ปี
ก็เกือบ 10 ปีได้นะ
ประมาณเกือบ 10 ปี
จะว่าไปเธอก็เน็ตไอดอลดีๆนี่เองเลยนะสมัยก่อนนะคนตามนะทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะเออน้องสาวก็สวยนะน้องสปอยสวยมาก
<laughs> ใช่ ใช่น้องสปอยก็สวยใช่ค่ะ
นะฮะในเมื่อแบบว่าอยู่ในวงการเนี่ยมาก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะ
อืม
ก็ชีวิตก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะแล้ว
ค่ะ
ถามข้อเดียว
อ่า
มันต้องมีช่วงแบบว่าโบ๊กโบ๊กมั่ง
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยช่วงวัยรุ่นหรือช่วงตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ยที่คิดว่าจำแล้วก็เอามาเล่าให้แม่ฟังหน่อยแล้วก็มีวิธีปรับยังไงในการใช้ชีวิตเออ
ปรับเปลี่ยน คือมัน10 ปีเนี่ยเกือบจะ10 ปีที่ผ่านมามันโหมันเยอะมากพูดเลยมันมีหลายเรื่องมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี
อืม อืมอืม อืมอืม
และเรื่องที่เราเป็นความทรงจำเรื่องที่เป็นประสบการณ์
อืมอืม
คือมีช่วงหนึ่งที่ทุกคนถามว่า Mayple หายไปไหน
อืมอืมอืม
คือตอนนั้นบอกเลยว่าพอเข้ามาประกวดแม็กซิมเสร็จปั๊บ
อืม
มีนักข่าวและทุกๆคนให้ความสนใจมาก
อืม อืมอืม
แล้วหนูเป็นคนที่แบบเล่นพวกโซเชียลพวกอินเทอร์เน็ตหนูก็ search ดูเลยค่ะเวลาลงมีนักข่าวคนไหนเอาไปลงรูปหรือเว็บไหนไปลงรูปก็ไปดูพอไปดูเสร็จปั๊บมันก็จะเห็นคอมเมนต์
อืม อืม อืม
เยอะมากเลยนู่นนี่นั่นเราก็จะรู้สึกว่า เรารู้สึกเหนื่อยอะ
เสียใจไหม
เหนื่อยใจแล้วก็เสียใจว่าทำไมคนคิดกับเราแบบนี้แต่ตอนนั้นเราเด็กเราคิดแค่ว่าไม่มีใครที่คิดว่าคือคิดกับเราดีทุกคนต่างคนต่างพ่อแม่ก็ต่างความคิดต่างสมองกันคือเขาก็คิดได้หลายรูปแบบก็มันใช่เนาะจริงๆคือ
อืม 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 อืม
ที่เห็นในโพสอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันแรงมากจนเราเกินเราจะรับได้รับไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีร้องไห้เลยนะคุณแม่
อืม รับไหวอืม อืมอืมอืม
แล้วก็คิดในใจแล้วก็บอกกับที่บ้านว่า ฉันแบบอยากออกจากวงการละ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยคือทำไมหรอหันมาเป็น sexy star เนี่ยมันผิดหรอ
อืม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 
แม่ที่บ้านนี่ถึงกับต้องแม่บอกว่าตอนที่ได้ตำแหน่งก่อนได้ตำแหน่งอ่ะคนแถวบ้านเขาบอกว่าโอ้ยเนี่ยไปถ่ายเซ็กซี่เดี๋ยวมัน
อืม อืมอืม
ก็เป็นดาราดาวโป๊
อืมอืม
แม่แทบจะเอาปี๊บคลุมหัวพี่น็อต
ภาพลบ
ภาพลบเนี่ยเยอะกว่าภาพบวก
อืมอืมอืม
แต่ด้วยความที่เปิ้ลว่ามันตัวเองคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เสียหายเราไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีตอนนั้นมีข่าวเยอะแยะ
อืมอืม อืม
ข่าวก็เยอะข่าวดีก็เยอะ
อืมอืมอืม
ที่พี่น็อตก็รู้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเปิ้ลมีเวลาว่างแค่2 2-5 วัน
อืม
คือถามว่าเหมือนไม่ได้เป็นดาราที่ดังมากตอนนั้นแต่ก็คือมีงานเยอะจนแทบจะไม่ได้ปลีกตัวไปไหนเลยค่ะก็รู้สึกโอ๊ยไม่เอาแล้วฉันอยากจะเฟดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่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  อืมอืม
ก็เลยเริ่มที่จะ ใครชวนไปงานอะไรไม่รับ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 จนแบบออกมาเรียนหนังสือ
อืมอืมอืม อืม
ค่ะแล้วก็ เหมือนอยู่มา10 ปีมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีเนี่ยก็มีทั้งแบบ
อืม
โกงเงินก็ม
อื
ี
ม
ไม่ดีกับเราก็มีทำงานแล้วไม่ได้เงินบ้างหรือหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือป้าก็อยากให้คนที่แบบนักน้องๆรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเป็นดารานักแสดงเป็นเน็ตไอดอลรุ่นใหม่คืออยากให้มองถึงการทำงานว่าชีวิตจริงกับการทำงานเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่ของเล่นเราทำงานเต็มที่จริงแต่คุณเวลาดีลงานกับบริษัทหรือดีลงานกับใครเนี่ย
อืม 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 อืม
คุณน่าจะดีลงานกันให้มีเปิ้ลเรียกว่า มี paper ดีกว่ามีอะไรที่มันเป็นหลักประกันว่าเราทำจริงเราทุกอย่างให้มันมีหลักให้เขาเรียกว่าให้มันมี
อืม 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 รอบคอบ
ให้มันรอบคอบให้มันมีเขาเรียกอะไรลักษณ์อักษรด
อืม อืมีอืมอืม
กว่าเพราะว่าปากต่อปากเนี่ยคุยกันอ่ะมันเจอคนดีก็ดีไปเจอคนที่แบบเขาแบบอย่างนี้
อืม อืม อืม
ก็แย่อะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่ก็คิดว่าถือว่าก็เอามาเป็นประสบการณ์นะในการที่ว่าเรียนรู้คนว่าการใช้ชีวิตเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยที่หนูนั่งคุยกับแม่เนี่ยนับว่าเป็นการปฏิวัตินะ
ใช่ค่ะ อืม ปฏิวัติอุ้ยคุณแม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปฏิวัติจากแบบว่าจากเด็กขี้แยคนหนึ่ง
เพราะแม่เป็นคนดูได้ตัดสินได้
จาก เอาใจเอาแต่ใจตัวเองจนมาถึงทุกวันนี้มีความรับผิดชอบแล้วก็เริ่มทำธุรกิจของตัวเองคือแม่เห็นการเจริญเติบโตของหนูมาจากเด็กๆจนถึงปัจจุบันนี้ Mayple เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
เปิ้ลก็อยากบอกแบบน้องๆน้องๆแม็กซิมรุ่นใหม่ๆหรืออยากบอก
อืมอืม อืม
น้องๆทุกคนที่ใครที่อยากจะมาเป็นเข้ามาในวงการเนี่ยมันทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายแต่ตัวเปิ้ลเองคิดว่ามันไม่ง่ายเลยคนมองภายนอกสวยหรูอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้ามาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่นานอยู่ในวงการอยู่แล้ว
อืม อืมอืม อืม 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 อยู่ให้ได้
อยู่ได้นานอยู่ให้ได้และอยู่ให้เป็นอยู่ให้นานคือไม่ใช่มาปุ๊บถ่ายเรื่องเดียวคุณดับเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันอยู่แบบที่สำคัญคือต้องมีความนอบน้อมถ่อมตนเป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ
อยู่ให้เป็น เออ เออ อืมอืม อืม อืม อืมจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยปัญหาก็เยอะแยะอยู่นะหนักหน่วงมากเลยนะ
ค่ะ อืม
แม่อยากรู้วิธีการแบบว่าก้าวข้ามผ่านปัญหาตรงนั้นมาเนี่ยว่ามีวิธีอะไรยังไงแล้วก็ มีที่ยึดเหนี่ยวอะไรบ้างนอกจากแม่นะ
อืม ครอบครัวค่ะ
อืมอืม
สิ่งแรกเลยที่มันคิดถึงในชีวิตคือครอบครัว
อืม
คนเราเนี่ยเปิ้ลว่าไม่มีอะไรที่มันจะยึดเหนี่ยวในจิตใจและ อยู่แล้วสบายใจเท่ากับครอบครัวของเราเปิ้ลเป็นคนหนึ่งที่รักครอบครัวมากจะมีอะไรก็ปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ตลอดจนวินาทีที่แย่ที่สุดในชีวิต
อืม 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 อืม
คือเปิ้ลไม่เคยคิดนะที่จะไปฆ่าตัวตายหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยที่เคยมีปัญหาหนักๆมา
อืมอืม
คุยกับแม่เลย จนกระทั่งแบบโตขนาดนี้ก็ไปนอนกับแม่ เพราะว่าแม่
อืม
ก็เป็นแม่เรามีอะไรเขาจะให้คำปรึกษาเราที่ดีที่สุดค่ะ
อืมอืม
แล้วเปิ้ลคิดว่าที่ข้ามมาได้เนี่ยเป็นพ่อแม่เลย พ่อแม่พี่น้องเนี่ยคอยให้กำลังใจเสมอ
อืม
ถึงจะทะเลาะกันบ้าง
อืม
<laughs> แต่ ก็ยังเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืมอืมอืม
ค่ะ
นอกจากมาชูด้าแบรนด์แล้วเนี่ยเบิ้ลยังมีผลงานอะไรต่อไปที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ ก็ทำเพลงที่บอกคุณแม่ไปแล้วก็คือมีทำซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืมเป็นแนวไหนอะไรยังไงลองเล่าหน่อยสิ
แนวเหรอคะก็ แนวเป็น pop dance
อืมอืม
จะบอกว่า dance เลยเป็นเพลงเหมือนแบบในผับ แต่ว่าเราเป็นร้องไม่มีลูกทุ่งนะคะ เป็นร้องแบบเพลงไทยนี่แหละ
อืมอืมอืม
แต่เป็นแนว
ทันสมัย
dance ทันสมัย เป็นดนตรีใหม่ เป็นแนวใหม่ แล้วก็หลายหลายคนที่ยังไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะเมเปิลร้องเพลงได้หรือว่าเต้นได้
อืม อืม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 
ก็จริงๆถามว่าพรสวรรค์ไหมมันก็บวกกับความพยายาม แล้วก็ความ
อืมอืมอืม
ขยันมากกว่าคุณแม่ก็เลยอยากจะทำสิ่งนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
อืมอืม นิยามคำว่า your style ของ Mayple น่ะเป็นยังไงบ้างลูก
นิยามเหรอคะเปิ้ลคิดว่าเขาเรียกว่า minimal is perfect แปลว่าอะไรที่มัน minimal เนี่ยมันคือน้อยคือเขาเรียกอะไรดีน้อยชิ้นแต่ดูดีแล้วเราจะทำยังไงให้น้อยชิ้นแล้วมันดูดีเนี่ยมันยากนะเหมือนที่เปิ้ลบอกไป
อื ม อืมอืม
แต่เปิ้ลคิดว่าการคนเราเนี่ยใส่อะไรให้มันตัวเองดูดี ก็โอเคแล้วเป็นตัวของตัวเอง แล้วใส่อะไรที่ ชอบอะไรที่ทำให้ตัวเองดูดีโอเคค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเมเปิลมากเลยนะคะที่แบบว่าอุตส่าห์แบบมาเป็นเกียรติในรายการของแม่
ได้ค่ะ
เป็นธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียม อืม
อะไรเหรอแม่เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
แม่จะไปแล้วเหรอ
เป็นธรรมเนียม
ธรรมเนียมอะไรเหรอ
ธรรมเนียมอะไรล่ะจะนอนทำไมล่ะ
อ๋อ ก็จะนอนแล้วแม่จะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็จะไปต้องเป็นธรรมเนียมก่อนลุกขึ้น
เอาธรรมเนียมอ๋อ เดี๋ยวเขาแม่แป๊บนึงเดี๋ยวไม่สวยขอใส่แว่นแป๊บนึง
อืม อะไรอะไร
เออแล้วยังไงเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อืมยังไงล่ะ
เออธรรมเนียมกอดกอดกอดขอบคุณค่ะ